สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาเข้าสวนอีกแล้ว ตามยายไป ยายเป็นหัวหน้าแก๊ง ตามยายเข้าสวนอีกแล้ว โอ้ โล่ง <laughs>
เขียนอยู่เลย
เนาะ เปลี่ยนแล้วอยู่ ไปเราจะไปดูผลผลิตของเรา ข้าวโพดเรา จะเป็นตาไหมอ้าวยายจวนตัดทิ้งหมดแล้วเหรอยาย
ไหน
ข้าวโพดอะ
รักถึง
ฝั่งของยายจวนอะ
กันเลย
ตัดทำไมอะ
หนาวหมดเลย
อ้าว โอ้ยฟักทองก็ ใบงามดอกงาม
โอ้จะเป็นดอกว่าเนี่ยเที่ยง
เออ นั่น
ตัวกระตุ้นนี่หมดนี่
เอาถั่วก็งามดูดิเอาแกตัดทำไมล่ะยาย
อ่ะ
ข้าวโพดน่ะ
เขาผูกเขาแบบหมดแล้ววะ มันก็ตัด
อ๋อที่ไปหว่านใหม่มันก็ไม่งอกแล้วมั้ง
อืม
เออของเรามัน โอ้ ก็โออยู่นะแต่ก็ไม่เหมือนของยายจัดอะเนาะ
เหมือนเหมือนกันเลย
เออ มันเป็นเพราะอะไรอะ
ไม่รู้มันไม่ได้เนาะ
โอ้ ฟักทอง น่าจะได้หรอกยาย
มันก็
<laughs> โอ้ได้อยู่เครือนี้น่ะ
มันหน่วยใหญ่เนาะ
นู่นอันนู้นนู่นนู่นนู่นอันนู้นก็ได้อยู่นะ
มันหน่วยใหญ่เนาะ
นั่นเด
พอติดถึงช่วย
เนาะ
อืม
จะได้มีกำลังใจมาดู เอานู่นก็ได้ดอกเดยายนั่นน่ะเห็นไหม น่าจะนะ ไม่ใช่ว่าพอใหญ่หน่อยแล้วก็ร่วง อุ้ยอันนี้ได้หลายอยู่ นั่นเดยาย แต่ว่าที่เน่าก็มี
นี่ดิมันโอ้ยมันรกแค่นี้นะ
เออ
เป็นแต่มันไม่ติด
มันไม่ติดน่ะ นู่นตรงข้างยายนู่นก็ได้จะได้ เอาพอได้ไปต้มจิ้มอุ้ยอันนี้ใหญ่ยายนี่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 นั่นนั่นนั่น
แต่มันยังไม่แก่นี่
นั่น เออ
กูจะหา หาไอ้นั่นลองกันดูว่า
ใช่เดี๋ยวเน่าเราไปดูเลยสิ ป้าติดทอข้าวโพด จะเป็นตาได้กินไหมข้าวโพดเราอ่ะ
มันนาที่ได้กินไหม หาแม่เอ้ยวะ มันจะเน่า
เงินเด็ก
สามลูกก็ได้นี่ตรงนี้
ใช่
หัวเน่าโดน
อ๋อได้โอ้ย ได้หมดทุกกอแหละยาย แต่ว่ามันจะเน่าหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เนาะ
มันมันอยู่กับดิน
อันนี้ฟักทองของใคร
ฮะ
ของยายเอามาหรือเปล่าหรือว่า
ที่เด็กอันน้อยๆที่ยายซื้อ
ใช่ไหม
เออ ยายซื้อมันมาเนี่ยเลย
โอ้แต่ว่ากอนู้นเป็นของยายจวน
ยายจวนที่ยายจวนเอาเม็ดมาปลูกให้
อืม โถตะมูตะมิเรา ข้าวโพดข้าวเหนียวเรา มีแววไหมเนี่ย
มีแววไหม
ใช่ แต่พูดถึงว่าลำต้นมันก็อ้วนนะยายดูดิ
แววจะ
แต่ทำไมมัน
แววจะมีไหม
มีแวว แต่จะได้กินไหมอีกเรื่องหนึ่ง
จะมีแววหรือเปล่า
แล้วข้าวโพดข้าวเหนียวเรา เอ้าได้หลายต้นอยู่นะข้าวโพดข้าวเหนียวน่ะ
หลายอยู่
เออ
จะมีแววไหม
นั่นเด้ข้าวโพดข้าวเหนียวเราก็ได้หลายต้นอยู่นะ แต่ว่าของยายแกงามจริงเนาะของยายจัดอะเนาะ ขึ้นแบบเรียงสวยจริงๆเลยอะ เราจะเอาอะไรมาใส่ดีเนาะ เอาปุ๋ยมาใส่อะ
คุยเลย คุยงามแต่ว่ายายจวนว่าใจเหลวทำไมไม่เห็นงามวะ
เออ
เพราะว่าที่ทากให้มันตลอดน่ะนะมันอยู่ตรงมุมมัน เลยจริง มาทาก เขาปวดหน่อยเนี่ย อยู่ตรงมุม มันก็ไม่เดียวจักที
<laughs> เราไปเอามันไปทำอะไรอ่ะ มันไม่เละจ้าทีเนี่ย
โมติดไปถั่วไป
ไปอยู่ตรงไหนเนี่ยนะ เออ
หัวมันก็ดีเจนถ้าฝนตกมันก็ติดฟักมีคันนะ
เก็บ นะ เก็บ นั่น
มันก็ที่พ่อได้ จิ้มดึงดอกเดนะแต่ว่ามันด้านไม่
ใช่
ฝนไม่ตก
เราไม่มีน้ำด้วยเหรอยายถ้ามีน้ำลด
อืม
มันน่าจะได้อยู่เนาะ ใครจะทนะ หาบมา น้ำ
จะตัวไหวจะมา
<coughs> ไหนเขาซื้อของมายังไหนบอกว่าจะปลูกบ้านเดือนสิบสอง
เดือนสิบสองเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองว่าแต่ว่าเขาเตรียมทำแหวงเขา
อ๋อ เออ
เดี๋ยวเขาจะมาเคลียร์พื้นที่แล้วเดี๋ยวเขาเทศ ทำบ้านทำนู่น
อ๋อเขามีงานอยู่ว่างั้นเถอะ
อืม โอ้
แล้วมันมันมันเองจะเป็นหัวไหม
น่าไปดู เป็นคือกันแหละเดี๋ยวไปดูของยาย
นะ
ผมจะจัดเถอะ จะจัดจะบอกมันเป็นหัวไอ้เป็นหน่วยไม่หนึ่งข้างสี่
อะไร
อันนั้นกินเลยโอ้ดูหมาดูแมงเลย
ยายจวนไล่คุมอีกใครดูอะ ยายจวนก็ไล่คุมโอ้โหของเขางามดู ดู ดูใบของเขาก่อน ทำไมของเขางามแล้ววาย
เออ
ดู ดูสิ อุ้ยทำไมของเขางามคือกว่าของเองวะ
ไอ้ อันนี้มันดีกว่าเขาปลูกเอ อันนี้มัน มันสามเดือนสองเดือนกว่ามันมันสีดก
เนี่ย เนี่ยอย่างงามเลยดิ เนาะ
อืมนี่ดูดก
อันนี้น่าจะเป็นถั่วแปบ
นี่นะ
เออเอาตัวดินเนี่ย
ตัวดิน นี่ นี่มันแนว
ต้นถั่วดินเป็นงี้
แนวมันเป็นเนาะ
โอ้ยทุกคน เราไม่รู้จักถั่วดิน ดูต้นถั่วดิน
ตัวดิน
เราคิดว่าถั่วแปบจ้ะ นั่นเด้ ข้าวโพดข้าวเหนียวฉันนี่มีแววอยู่มีแวว ป้ามาดูมันของเขาน่ะ
ดิน ดินได้จวนใหญ่
ตายตายอับอายไข่ขี้หน้ามาก ดูไม่รู้จักต้นถั่วดิน แล้วก็คิดว่าต้นถั่วแปบ
หน่อย
ฮะ
โอ้ยนี่น่ะ
ปื้นนี่นี่
ปลูกขึ้นมาทางนี้ก็งามเท่ยไปดวนเออนี่น่ะ
เออ เนาะ
อือ เดี๋ยวกินเนื้อนี่ ดินน่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
หึ ตัวดินทั้งนั้น
ยอดอุ้ยฟักทองแกเลื้อยขึ้นไปของรั้วนั่นเนาะ ดีจน
ตัวดินทั้งนั้นเลย ไปกินหลายอยู่ด้วยไปดวนเนี่ย
ฝนน้ำได้จะมาก็ไม่มาเลย
ไม่มา
เนาะ
อืม
ดูเถอะ ไม่อย่างงามเลย เอ้ย
มันเห็นเขาอย่างงามเนาะ
อืม
เออ
มันเขตอันนี้มันมันร้านที่
เนาะ
หัวแดง
มันหัวแดงมันแต่มันหนักกว่าของอีแต่มามาอีก
เราดูแล้วเวลาแกเก็บเราเราก็เอา
อืม ทองยายจัดเป็นหน่วยกันนะเว้ย ทอง
อ๋อของยายจัด
ยายจัด
เดี๋ยวแกก็ลืมมาเก็บแล้วก็ปล่อยทิ้งเน่า
ไหน
<laughs> นู่นของยาย
ไปดูเองเธอไว้แก่ยัง
เดี๋ยวมัน
แกไอ้มัน
เออไปดูเองนะโอเคยังที่ไหนคิดโอเคคิด
ยังไม่เก๋ เนี่ยยังไม่เก๋เนี่ยนะวิธีฟัน
ได้ปะเขา
คนนั้นเด้นู่นนี่น่ะปลานั่นแหละมันหายาก มันงามโพด นั่นแท้อยู่นั่นแหละ
อืม
มันใบมากโพดนี่เห็นไหม
เดี๋ยว
หายาก
คิดว่าจะไม่ได้เนาะก็ได้อยู่
อืม
ของเราก็ได้ทุกอันเลยว่ะ แต่ว่ามัน กลัวมันไม่ติด
มันงามจริง
เนี่ยเดี๋ยวเขาขุดเรามาขอเขาดีกว่า
ๆงามจริงๆมันเผ็ด
เออเดี๋ยวเวลาดันเองเอาไอ้นี่ไปชำไว้
เออ
มันเผ็ดอันนี้น่ะมันงามอยู่มันงาม
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเวลาตัดเองเอาไปชำไว้นี่
มันนัก มันนักกว่า
นี่อันนี้ของใครเนี่ยมีหน่วยแล้ว
พอ พอตัดยอดมันเองก็เอาไปชำเนาะ
อืม
ชำไว้ข้างบ้านบ่อน้ำนะ
มันนักกว่า อันนี้เดี๋ยวมามา
ดูดิไม่
นักกว่าเดี๋ยวมามาหน่อยนึง
ยังงามเลย มันเขา
ดูสวนดินก็งามแหละ ข้าวโพดดินกำลังที่งามเลยดิ
เอาละ ทุกคนอาจจะจบคลิปแค่นี้แหละ
ว่า
ตามคุณยายมาเข้าสวน
ที่เอาไอ้เรื่อง
สวัสดีนะคะ
เอา คอย